ส่วนองค์การอนามัยโลกเตรียมเรียกประชุมเพื่อหารือเกี่ยวกับการระบาดของโรคฝีดาษลิงครับ ผู้อำนวยการใหญ่องค์การอนามัยโลกแสดงความกังวลถึงการระบาดของฝีดาษลิงโดยเฉพาะอุปสรรคใน เรื่องการ
I just wanted to add to what uh, Bruce and Mike uh, have just said, but specifically.
ตรวจหาเชื้อ ซึ่งอาจจะทำให้ ยังมีผู้ติดเชื้อที่ยังตรวจไม่พบอีกเป็นจำนวนมาก โดยองค์การอนามัยโลกเตรียมเรียกประชุมคณะกรรมาธิการฉุกเฉินด้านฝีดาษลิงเพื่อประเมินสถานการณ์และพิจารณายกระดับฝีดาษลิงให้เป็นภาวะฉุกเฉินด้านสาธารณสุขระหว่างประเทศ การประชุมครั้งนี้คาดว่าจะจัดขึ้นอย่างช้าที่สุดในวันที่ สิบแปด กรกฎาคมนี้และถือเป็นครั้งที่สองที่องค์การอนามัยโลกเรียกประชุมฉุกเฉินเพื่อพิจารณาในเรื่องนี้ หลังจากเมื่อเดือนที่แล้วผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่ลงความเห็นว่าสถานการณ์ยังไม่เข้าข่ายการเตือนภัยระดับสูงสุด ขณะที่ปัจจุบันมีการยืนยันตัวเลขผู้ติดเชื้อฝีดาษลิงแล้วไม่ต่ำกว่า หกพัน คนใน ห้าสิบแปด ประเทศทั่วโลก โดยยุโรปยังคงเป็นศูนย์กลางการระบาด ชาวมุสลิมหลายแสนคนร่วมเดินเวียนรอบหินกะบะซึ่งเป็นส่วนสำคัญของการประกอบพิธีฮัจญ์ในนครมักกะของซาอุดีอาระเบียซึ่งเป็นการประกอบพิธีฮัจญ์ครั้งใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่เริ่มมีการระบาดของโควิด สิบเก้า ปีนี้ชาวมุสลิมเข้าร่วมเป็นผู้ที่ฉีดวัคซีนครบจำนวน หนึ่งล้านคนในจำนวนนี้เป็นชาวต่างชาติมากถึง แปดแสนห้าหมื่น คนที่ได้รับอนุญาตให้เข้าร่วมประกอบพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์นี้ได้ แต่ส่วนใหญ่ไม่ได้สวมใส่หน้ากากอนามัยซึ่งถือเป็นการเพิกเฉยต่อคำแนะนำของทางการซาอุดีอาระเบียที่ประกาศเมื่อเดือนที่แล้วว่าการเข้าร่วมพิธีที่ศาสนสถานแห่งนี้ผู้เข้าร่วมจำเป็นต้องสวมหน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันการระบาดของโควิด สิบเก้า ภาพจากกล้องวงจรปิดเผยให้เห็นนาทีที่รถต้องสงสัยแล่นเข้ามาในบริเวณจอร์เจียไกด์สโตนอนุสาวรีย์หินในเมืองเอลเบอร์ตันรัฐจอร์เจียของสหรัฐก่อนที่จะเกิดระเบิดขึ้น เจ้าหน้าที่เร่งสอบสวนเหตุระเบิดในครั้งนี้โดยสำนักงานสอบสวนรัฐจอร์เจียระบุว่าผู้ต้องสงสัยลอบวางระเบิดแสวงเครื่องและจุดชนวนเมื่อช่วงช่วงเช้ามืดของเมื่อวานนี้ตามเวลาท้องถิ่น แรงระเบิดทำให้พื้นที่ส่วนใหญ่ของอนุสาวรีย์หินได้รับความเสียหายอย่างหนักและมีการประเมินว่าอาจจะต้องใช้งบประมาณหลายแสน ดอลลาร์สหรัฐในการบูรณะซ่อมแซม อนุสาวรีย์หินแกรนิตนี้ถูกสร้างขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ กลางทุ่งกว้างเพื่อทำหน้าที่เป็นปฏิทินดาราศาสตร์ได้รับการขนานนามว่าเป็นสโตนเฮนจ์ของสหรัฐและกลายเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของเมืองด้วยครับ